ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็จะมาแนะนำนะครับ กับคำที่ว่า ฉีดยา กันไว้ก่อนนะครับฉีดยากันไว้ก่อนกับนาข้าวเนี้ยนะครับ ซึ่งหลายคนก็เยอะแยะทำกันอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่นะครับร้อยละเก้า ร้อยละเก้าสิบ ห้าเลยนะครับที่คิดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ว่าฉีดกันไว้ก่อนเนี้ยนะครับเยอะนะครับ ก็บางคนก็อาจจะ ดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว ในเมื่อผมพูดแล้วมันจะเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุไหมนะครับ ถ้าบอกว่าใช่ก็ใช่ถ้าบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะครับ ก็ลองมาฟังผมดูนะครับถ้าใครไม่อยาก จะ ฉีดยา ฆ่าแมลงนะครับในนาข้าวนะครับในนาข้าวผมต้องย้ำว่าในนาข้าวนะครับ ซึ่ง ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วในนาข้าวกับพืช บนดินเนี่ยนะครับที่ที่อยู่บนดินเนี่ยพืชผักพริกมะเขืออะไรเนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งผมมองดูแล้วมันต่างกันลิบลับเลยนะครับมันต่างกันลิบลับเลยเรื่องการใช้สารเคมีในนาข้าวเนี่ยนะครับก็ลอง ก็ลองมาฟังดูนะครับฟังผมแนะนำดูแล้วมาฟังผมพูดดูนะครับ ว่าการใช้สารเคมีในนาข้าว แล้วทำไมผมไม่ไม่แนะนำให้ฉีดกันไว้ก่อนนะครับไม่ฉีดกันไว้ก่อน ท่านผู้ชมนะครับ ในนาข้าวเราเนี้ยนะครับ มันมี แมลงมากมายก่ายกองเลยนะครับสัตว์สารพัดนะครับปูปลา กบเขียดอะไรเนี่ยนะครับ มันมันมีมากมายเลย แล้วก็ ที่แมลงลงนาข้าวเราเนี้ยนะครับ มันมีไม่กี่ชนิด นะครับบางครั้งบางฤดูกาลเนี่ยมันมันก็อาจจะ ระบาดเป็นบางชนิด นะครับบางชนิดก็จะไม่ระบาดบางชนิดก็ไม่มีนะครับ ก็ ที่คำว่าฉีดกันเนี่ยนะครับ ต้องให้ฟังผมให้เข้าใจนะครับ ฟังผมให้เข้าใจ ที่บางคนก็อาจจะว่าผมทำไมไม่แนะนำให้ใช้สารเคมีนะครับ เพราะ ผมใช้ระบบนิเวศ นะครับระบบนิเวศหรือระบบธรรมชาติกำจัดธรรมชาตินะครับ แล้วกำจัดยังไงท่านผู้ชม ผมมาใช้ คือธรรมชาติระบบกำจัดธรรมชาติเนี่ยนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับในนาเรามีสัตว์สารพัดนะครับมีสัตว์สารพัด แล้วเราไปฉีดยาคำว่ากันไว้ก่อนเนี่ยนะครับ แมลงทุกอย่าง นะครับ สัตว์ทุกอย่างเขาตายแทบทั้งหมดเลยนะครับเขาตายแทบทั้งหมดเลย มันจะไม่เหลือเลยนะครับ แม้แต่ปูปลา นะครับปลาไหลอยู่ในดินก็ยังตายเลยนะครับ อันเนี้ย ซึ่งบางครั้งเนี้ยสัตว์ที่ สร้างปัญหา ไม่สร้างปัญหาให้เราเนี่ยอย่างปลาอย่างพวกที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับกับแมลงที่มาทำลายศัตรูข้าวเราเนี่ยนะครับ ซึ่งมันมีไม่กี่ ร้อยตัวนะครับซึ่งมันมีไม่กี่ร้อยตัวกี่พันตัว นะครับซึ่ง อยู่เนี่ยนะครับแล้วสัตว์ที่เป็นประโยชน์กับเราเนี่ยมากมายมหาศาลนะครับก็เหมือนที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ว่า มันมีอะไรบ้างนะครับจิ้งโจ้นะแมงมุมอะไรสารพัดเนี่ยนะครับ ที่เขาอยู่ในนาเราเนี่ยแล้วเราไปฉีด เขาตายหมดเลยนะครับถ้าสิ่งที่ไม่ตายเขาก็หนีนะครับเขาก็หนีไป อันนี้คือระบบธรรมชาติกำจัดธรรมชาติที่ผม ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับที่ผมไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ใช้ผมใช้นะครับแต่ผมใช้ด้วยความจำเป็นใช้ด้วยความจำกัด คิดว่า แมลงระบาดแล้วนะครับคิดว่าจะสร้างความเสียหายให้กับผมแล้ว เกิน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปผมถึงจะฉีดนะครับผมถึงจะฉีด เพราะฉะนั้นผมยังไม่ฉีดนะครับผมใช้อย่างนี้นะครับผมใช้ระบบธรรมชาติ กำจัดธรรมชาตินะครับ คือ ถ้าอย่างมีเพี้ยลงหรืออะไรลงเนี้ยนะครับ มันลงมามันมันไม่ได้ลงมาเป็นฝูงเหมือนนกพิราบลงกินข้าวที่เราหว่านใหม่เลยนะครับมันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วการที่ เป็นที่แมลงรบกวนเนี้ยนะครับถ้าเรามันตรวจดูแปลงนาเราเนี้ยนะครับ มันก็ไม่ได้เป็นลึกลับเหมือนไฟไหม้ฟางเลยเหมือนไฟไหม้น้ำมันเลยนะครับขอเพียงให้เราใส่ใจแค่นั้นนะครับ ใส่ใจดูแล นะครับ พยายามดูว่าแปลงนาข้าวเรามันเป็น อะไรมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างแค่นั้นนะครับอันนี้คือ ไม่ผมไม่แนะนำให้ฉีดคำว่ากันไว้ก่อนนะครับฉีดกันไว้ก่อน ถ้าท่านได้ ดูวิดีโอนี้แล้วคลิปนี้แล้วนะครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมไปนอนคิดดูก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสารเคมีคำว่าฉีดกันไว้ก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมฉีดไปเนี้ยนะครับแมลงหรือสัตว์ที่อยู่กลางนาเราเนี้ยตายไปหมดนะครับตายไปหมด แล้วอย่างแมลงที่เขาไข่เขาไว้หรือเขามาลงใหม่เนี่ยนะครับ มันก็ไม่มีระบบ พวก แมลงต่างๆที่เหมือนที่ผมพูดไปเนี้ยนะครับสัตว์ต่างๆที่ผมได้พูดไปเนี้ยนะครับ ถ้าไม่มีพวกนี้กำจัด ท่านก็ไม่พ้น เอาสารเคมีมาฉีดนะครับท่านก็ไม่พ้น ใช้สารเคมีมาฉีดนะครับ อันเนี้ยนะครับ ถ้าท่านฉีดไปแล้ว แล้วสัตว์พวกนี้แมลงพวกนี้นะครับไม่มีแล้วท่านผู้ชมก็ต้องใช้สารเคมีตลอดฤดูกาลเลยนะครับซึ่งไม่มีอะไรมา คอยกำจัดเขาเลยนะครับ ในเมื่อแมลงหรืออะไรมาลงต่างๆเนี้ยนะครับเขาก็ขยายพันธุ์ได้เขาก็อยู่อย่างนั้นนะครับไม่ได้มี ตัวมามาช่วยกำจัดแล้วก็ไม่พ้นต้องใช้สารเคมีไปตลอดฤดูกาลเลยนะครับ อันนี้ คือการคำแนะนำจากผมนะครับการแนะนำจากผมคำว่า ฉีดสารเคมีกันไว้ก่อนนะครับฉีดยาฆ่าแมลงกันไว้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าจะให้ผมพูดเนี่ยซึ่งผมไม่สมควร ว่าจะให้ท่านผู้ชมไปฉีดนะครับ เหตุผลที่ก็เหมือนที่ผมได้พูดไปข้างต้นแล้วนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ ให้ดูนะครับก็ให้วนกลับไปดูและให้ไปคิด ดูดีๆก่อนนะครับก่อนที่ จะ ซื้อสารเคมีมาฉีดคำว่ากันไว้ก่อนนะครับ อันนี้ มันก็ จะเป็นการนำปัญหามาให้ท่านผู้ชม ในระยะยาวนะครับคำว่ากันนะครับไอ้คำว่าที่เจอ แมลงแล้วมาฉีดนี่ผมยังพอรับได้นะครับแต่คำว่าไอ้ ที่ว่า ฉีดกันเนี่ยนะครับผมผมไม่แนะนำให้ฉีดนะครับผมไม่แนะนำให้ฉีด ก็ ถ้าใครคิดเหมือนผมเนี่ยนะครับคำว่าฉีดกันเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้ฉีดยา ฆ่าแมลงไปตลอดหรือไปตลอดฤดูการเพาะปลูกเลยนะครับ อาจจะผมต้องใช้คำนี้นะครับอาจจะ ทั้งที่อะไรมันจะเกิดมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับมันเกิดขึ้นได้ตลอด เพราะฉะนั้นผมเพิ่งใช้คำว่าอาจจะนะครับ ก็ให้ลองใช้ความพินิจพิจารณาดูนะครับ ก็อันนี้ ก็อยากจะมาแนะนำกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับในฐานะที่ ผมเคย ทำมา อยู่ตลอดนะครับว่า ผมไม่ต้องการให้ใช้สารเคมีในกลางนานะครับ สำหรับวิดีโอนี้ ก็สวัสดีครับ